กบน้อยไม่เป็นตัวของตัวเอง ณ ป่าลึกริมหนองน้ำแห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านสัตว์เล็กๆ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นปลาน้อย หอยตัวจิ๋ว เต่าน้อยใจดี หรือแม้แต่เจ้าแมลงปอนักบินผู้ว่องไว แต่ท่ามกลางเหล่าสัตว์เหล่านั้น มีเจ้ากบน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าก๊อบ ผู้ที่ไม่มั่นใจในตัวเองเอาเสียเลย ก๊อบเป็นกบสีเขียวตัวเล็กกว่ากบทั่วไป ผิวของเขาไม่ลื่นนัก แถมเสียงก็ไม่ดังกระหึ่มอย่างกบตัวอื่นๆ ทุกครั้งที่มีการแข่งกระโดดหรือแข่งร้องเสียง ก๊อบก็มักจะหลบอยู่หลังต้นบัว ไม่กล้าเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ วันหนึ่ง ขณะก๊อบนั่งเศร้าอยู่ริมหนองน้ำ เขาได้ยินเสียงปลาน้อยพูดว่า เจ้าเต่านะช้าแต่มั่นใจเสมอ ส่วนเจ้าแมลงปอนั้นไวแต่ก็กลัวฝน เจ้ากบน้อยกลับเงียบเสียจนไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เลย คำพูดนั้นทำให้กอบรู้สึกไม่ดี เขาเริ่มสงสัยในตัวเองว่า เราควรจะเป็นเหมือนใครดีนะ ถ้าเป็นเหมือนเต่าจะมีคนรักไหม หรือควรจะเป็นเหมือนปลาน้อยดีนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก๊อบก็ตัดสินใจ เปลี่ยนตัวเองให้เหมือนคนอื่น โดยหวังว่าเขาจะเป็นที่รักและยอมรับจากสังคม รุ่งเช้าวันหนึ่ง ก๊อบตื่นแต่เช้าแล้วดำน้ำทั้งวัน เขาพยายามทำตัวเหมือนปลา ไม่ยอมขึ้นบก ไม่กระโดด ไม่ร้องแม้แต่เสียงเดียว เขาอยากให้ปลาน้อยชื่นชมในความนิ่งและทักษะว่ายน้ำของตน ปลาน้อยเห็นก็แปลกใจ เจ้ากบ ทำไมไม่กระโดดเลยล่ะวันนี้ ก๊อบตอบ ฉันอยากเป็นเหมือนเจ้า ว่ายน้ำได้คล่องและน่าเชื่อถือ ปลาน้อยส่ายหัว เจ้าก็เป็นกบที่กระโดดเก่งสิ อย่ามาเลียนแบบข้าเลย ข้าเองยังอยากกระโดดเหมือนเจ้าด้วยซ้ำ แต่กอบก็ยังไม่ฟัง เขาฝืนว่ายต่อไปทั้งวันจนเหนื่อยล้า เมื่อขึ้นมาจากน้ำก็เป็นไข้ หนาวสั่นจนตัวสั่นเทา หลังจากหายไข้ก๊อบก็พยายามทำตัวเชื่องช้าเหมือนเต่า เขาเดินช้าๆ ไม่รีบ ไม่กระโดด ไม่พูดเสียงดัง เขาหวังว่าเต่าน้อยจะมองว่าเขาน่าคบ น่าไว้ใจ เต่าน้อยถามขึ้นว่า เจ้ากบ วันนี้ทำไมถึงเชื่องช้าจัง กบยิ้มเล็กๆ ฉันอยากเป็นเหมือนเจ้า ใจเย็นและมั่นคง เต่าน้อยหัวเราะ เจ้ากบเอ๋ย ข้าอายุยังน้อย แต่ข้ารู้ว่าทุกคนควรเป็นตัวของตัวเอง ข้าเดินช้าเพราะข้าตัวใหญ่และมีเปลือก ไม่ได้แปลว่า ช้าแล้วจะดีกว่าเร็วเสมอไป คำพูดนั้นกระทบใจ แต่ก๊อฟก็ยังไม่เลิกพยายาม คราวนี้ก๊อฟถึงกับพยายามกระโดดให้ไกลจนเหมือนบิน พยายามเลียนแบบแมลงปอ เขาฝึกกระโดดจนข้อขาเจ็บ แต่ไม่ยอมแพ้ หวังว่าแมลงปอจะเรียกเขาว่าเท่ แมลงปอหัวเราะพลางกล่าว เจ้ากบ เจ้ากำลังฝืนตัวเองเกินไป เจ้ากระโดดได้ก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ไม่ต้องบินเหมือนข้าหรอก ข้าเองยังอิจฉาขาที่แข็งแรงของเจ้าด้วยซ้ำ วันหนึ่ง มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น งูน้ำร้ายได้หลุดออกมาจากป่าหลังฝนตก มันมุ่งหน้ามาทางหนองน้ำ และตั้งใจจะจับสัตว์เล็กกินเป็นอาหาร ทุกตัวต่างแตกตื่น แมลงปอบินหนี เต่าน้อยก็ช้าเกินไป ปลาน้อยว่ายน้ำหลบซ่อนใต้โคลน ก๊อฟเห็นภาพนั้นแล้วหัวใจเต้นแรง แม้จะยังไม่รู้ว่าควรเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขากระโดดขึ้นไปบนใบบัว ใช้เสียงร้องของเขา ร้องดังที่สุดในชีวิต อ๊อฟ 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 เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของงูร้าย งูหันมาหาเขา ก๊อฟกระโดดอย่างคล่องแคล่ว ล่อให้มันไล่ตามออกไปนอกหนองน้ำ แล้วมุดหายไปในรูโพรงโคลนเล็กๆ ที่งูเข้าไม่ได้ ในที่สุด งูก็ถอดใจกลับไป เมื่อเหตุการณ์สงบลง ทุกคนต่างวิ่งมาหาก๊อฟ พวกเขาต่างสรรเสริญและขอบคุณก๊อฟจากใจ เต่าน้อยพูดว่า เจ้ากบ วันนี้เจ้าคือฮีโร่ของเรา แมลงปอกล่าวว่า ถ้าไม่ใช่เจ้าที่กระโดดได้ไกลขนาดนั้น พวกเราคงไม่รอด ปลาน้อยเสริมว่า เสียงของเจ้าดังจน พวกเรารู้ว่าเจ้ากำลังสู้แทนพวกเราอยู่ กอฟยิ้มอย่างภาคภูมิใจ นี่คือครั้งแรกที่เขาไม่ได้ฝืนตัวเอง เขาใช้สิ่งที่ตนมีอยู่แล้ว ทั้ง